ท่ามกลางความวิตกกังวลของหลายชาติว่าเกาหลีเหนืออาจจะเตรียมการทดลองอาวุธนิวเคลียร์ครั้งแรกในรอบ 5 ปีกระทั่งมีการตกลงกัน ระหว่างประธานาธิบดียุนซอกยอผู้นำเกาหลีใต้ และประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐในการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ของสหรัฐเข้าประจำการในเกาหลีใต้มากขึ้น หากมีความจำเป็นเพื่อปกป้องความปลอดภัยจากเกาหลีเหนือครับ ล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศเกาหลีเหนือออกแถลงการฉบับหนึ่งผ่านเว็บไซต์ ว่าสหรัฐกำลังดำเนินการเต็มที่เลย ในการจัดตั้งองค์การที่มีลักษณะคล้ายกับนาโต้ในภูมิภาคเอเชีย โดยเกาหลีเหนืออ้างถึงการซ้อมรบร่วมกันเมื่อไม่นานมานี้ระหว่างกองทัพสหรัฐเกาหลีใต้และญี่ปุ่นที่เกิดขึ้นอย่างโจ่งแจ้งเลยครับ นอกจากนี้สหรัฐยังทำการซ้อมรบกับกองทัพเกาหลีใต้ โดยมีเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐลำหนึ่งเข้าร่วม นับว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปี โดยเกาหลีเหนือซึ่งทำการทดลองขีปนาวุธหลายครั้งในปีนี้ยังคงยืนยันครับว่าการซ้อมรบของสหรัฐกับพันธมิตรในภูมิภาคเนี่ยเป็นการเตรียมความพร้อมในการทำสงคราม ซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อล้มรัฐบาลเกาหลีเหนือ โดยกระทรวงต่างประเทศของเกาหลีเหนือไม่ได้อ้างถึงโครงการนิวเคลียร์หรือว่าขีปนาวุธของเกาหลีเหนือชัดเจน บอกแต่เพียงว่าการกระทำของสหรัฐกดดันให้เกาหลีเหนือต้องพัฒนาการป้องกันประเทศนั่นเองครับ ขณะที่สหรัฐยืนยันให้เกาหลีเหนือล้มเลิกโครงการอาวุธนิวเคลียร์และเสนอให้จัดเจรจากับเจ้าหน้าที่ของเกาหลีเหนือโดยไม่มีการกำหนดเงื่อนไขล่วงหน้า แต่ทางเกาหลีเหนือเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอนี้นะครับ โดยแถลงการของเกาหลีเหนือมีขึ้นไม่กี่วันก่อนที่ประธานาธิบดีเกาหลีใต้จะเดินทาง เข้าร่วมประชุมสุดยอดผู้นำนาโต้ที่ประเทศสเปน ถือว่าเป็นผู้นำเกาหลีใต้คนแรกที่เข้าร่วมประชุมนาโต้โดยที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของเกาหลีใต้แถลงก่อนหน้านี้ครับว่าเกาหลีใต้มีเป้าหมายที่จะเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนกับนาโต้ และแสดงบทบาทด้านความมั่นคงระดับโลกมากยิ่งขึ้นนะครับ